เฮ้ยแมงมุม นี่ไงผมเจอแล้วอุ้ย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 มันปล่อยใหญ่ได้สวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 23 กันแล้วกับวันที่ 55 นะอีก 45 วันก็จะหมดซีรีส์100 วันของเรานั่นแล้วนะครับก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยสำหรับ EP นี้เพื่อเป็นการไม่รอช้าไปผมไป craft ของก่อนเลยแล้วกัน EP นี้ผมจะทำการออกสำรวจ ตามที่ผมได้พูดไว้คราวก่อนคือผมจะออกสำรวจให้ไกลกว่าเดิมคราวก่อนผมออกสำรวจไปถึงได้แค่นิดๆหน่อยๆอ่ะคือเราไม่ได้ไปไกลอะไรกันมากเราแค่อยู่ตรงแบบว่าแถวพวกลาบลุ่มแม่น้ำซึ่งมันไม่ได้ไกลเลยมาเดี๋ยว EP นี้ผมขอเคลียร์ของกันแล้วกันของเยอะมากเลยของไม่จำเป็นผมจะเก็บไว้สิ่งที่ผมต้องเตรียมไปก็คือไม้แล้วก็ของกินนะครับของที่ไม่จำเป็นผมจะไม่เอาไปเช่น อันนี้แล้วกันบอกหิมะโอเคมาคราฟไม้ไว้ก่อนแล้วก็คราฟเรือครับแน่นอนครับผมจะออกเดินทางด้วยเรือมาออกมาออกมาน้องหมาออกมาผมไม่เอาน้องหมาไปด้วยนะครับรอบนี้ผมจะให้น้องหมานั่งอยู่ที่บ้านนี่แหละมาโอ๊ยผมลืม craft torch ครับไม่ได้เลย torch นี่เป็นอะไรที่สำคัญมากครับ torch มาเยอะๆเลยเดี๋ยวได้ใช้แน่นอนครับไม่ต้องห่วง torch ปุ๊บแล้วก็เก็บถ่านที่เหลือไว้ไปฝากบ้านด้วยนะ snowman แล้วก็ golem ของเรานี่ไงรปภหน้าบ้านเราทักทายกันหน่อยสวัสดีเพื่อนวันนี้เป็นยังไงบ้างน่าจะจัดการ monster ไปหลายตัวแล้วนะเพื่อนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาออกเดินทางกันเลยแล้วกันผมว่ามันใกล้จะมืดแล้วเหมือนกันนะเนี่ยไม่เป็นไรค่ำไหนนอนนั่นครับไปเลยวันนี้ผมจะต้องได้เจอเบาะแสอะไรสำหรับ mod นี้มากแน่ๆเพราะว่าผมจะออกเดินทางไปนับพันๆบล็อกเลยแหละแต่ว่าผมจะไม่ save เตียงนะเพราะว่าผมกลัวผมหลงบ้านแล้วก็กลับบ้านไม่ได้นะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเรากะว่าเราแบบเราไปสำรวจแล้วเราก็จำพิกัดในที่ที่เราไปนะครับถ้าเกิดว่ามันไกลเกินไปเราก็จำไว้แล้วพอเราตายพบกลับบ้านเราก็จะเตรียมของเซตใหญ่ๆไปเพราะว่าเซตที่ผมเอาไปไม่ได้มีอะไรมากเลยแบบของแบบ basic พื้นฐานทั่วๆไปอย่างนี้เลยแล้วเราก็ค่อยกลับไปในจุดที่เราตายก็ได้ถ้าสมมุติว่าเราตายนะซึ่งผมก็คงไม่แบบว่าอ่อนตายขนาดนั้นหรอกกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ ไปกันเลยออกเดินทางผมจะไม่แวะในที่ที่ผมเคยแวะแล้วนะผมจะตรงดิ่งยาวๆเลยแล้วกันตรงแบบตรงยาวเลยมันตรงอยู่ใช่ไหมจำได้ว่าใต้ท้องทะเลเนี่ยนอกจากปลาที่มันแบบว่าคอยไล่กัดเราได้แล้วเนี่ยมันจะมีปลายักษ์ด้วยนะครับทุกคนปลายักษ์ปลาปีศาจเป็นปลาที่แบบตัวโคตรใหญ่นะทุกคนผมจะบอกให้ใครเคยดูไอ EP ที่ผมออกจากบ้านนะจะรู้ว่ามันเป็นปลาที่แบบใหญ่มากแล้วก็มืดแล้วด้วยบรรยากาศเริ่มมืดแล้วครับทุกคนมืดเร็วมากและไอปลาเห็นไหม เห็นไฟข้างล่างที่มันอยู่ใต้น้ำไหมครับไอ้พวกนั้นแหละที่มันสามารถทำร้ายผมได้โอ้โหแล้วมันมืดเร็วมากบรรยากาศก็สลัวเหลือเกินผมต้องคอยดูรอบๆนะเผื่อไอ้ปลายักษ์มัน spawn ใกล้ๆผมต้องสำรวจตลอดเวลาเสียงก็วังเวงเหลือเกินผมจะพายไปจนกว่าผมจะเจอเกาะนู่นไงปลายักษ์นั่นไงผมพูดไม่ทันขาดคำผมเจอปลายักษ์แล้วเห็นตาไหมครับทุกคน ไอ้ตัวนั่นแหละที่มันทำร้ายผมได้โอเคโอเคเหมือนมันจะยังไม่ได้สนใจเราเราก็ไปแล้วกันนะถ้ามันไม่ได้สนใจเราเราก็ยังไม่ต้องสนใจมันไปก่อนยังไม่ต้องสนใจมันโอเคมองด้านหลังซ้ายขวามืดมากวังเวงสุดๆพายไปเรื่อยๆหวังว่าเราจะเจอเกาะหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้เป็นอะไรอะน้ำแข็งปะเหมือนจะเป็นน้ำแข็งปะครับ ผมเห็นแต่เงาของเกาะโอเคเฮ้ทุกคนครับอันนี้คือซากที่เราอยู่คราวก่อนเรามาถึงซากคราวก่อนที่เรามาไกลแล้วไกลสุดที่ผมมาถึงแค่ซากเรือตรงนี้ครับแล้วผมก็ได้ตายลงไปตรงนี้เพราะฉะนั้นผมจะไปอีกแล้วกันผมจะไม่หยุดอยู่แค่นี้คราวก่อนผมตายตรงนั้นนะเพราะฉะนั้นเราจะพายไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะชนกับเกาะด้านหน้าผมแล้วผมก็จะค่อยออกสำรวจบรรยากาศมันวังเวงมากเลยนะผมรู้สึก รู้สึกวังเวงมากใต้น้ำก็เงียบมากๆครับตอนนี้ผมเริ่มจะมองไม่เห็นอะไรแล้วอะเหล่าปลายักษ์นี่มันเต็มแม่น้ำไปหมดเลยนะเราแคมป์อยู่กลางตรงนี้ดีไหมอะไม่เอาดีกว่ามันแคบเกินไปผมไปหาแคมป์ตรงนั่นไงเหมือนผมจะเจอเกาะแล้วครับทุกคนมีความใหญ่ขึ้นมานิดนึงผมว่าผมจะแคมป์อยู่ตรงอ๋อมันเป็นน้ำแข็งนี่หว่ายังไม่ใช่เกาะครับเราคงต้องพักอยู่ตรงน้ำแข็งแถวๆนี้ผมมองแทบไม่เห็นอะไรเลยหมอกเยอะมากทุกคนมองทางลำบากมากมีแต่หมอกมีแต่หมอก เดินทางมาไกลอยู่เลยกันนะเนี่ย อันนี้ก็ถือว่ามาไกลนิดนึงแล้วนะครับทุกคนเฮ้ย ทุกคนครับผมเจอกองไฟผมเตรียมดาบก่อนผมเจอกองไฟครับทุกคนเหมือนจะเป็นหมู่บ้านวิลเลจเจอร์นะ อันนี้ผมตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับปักทอดไว้ก่อนโอเคเรามาหยุดที่เกาะเกาะหนึ่งซึ่งเป็นหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ อย่า ปักทอดไว้ก่อน แต่หมู่บ้านนี้มันค่อนข้างเงียบนะเนี่ยโอ้วิลเลจเจอร์น้อยนอนอยู่ ขนมปังขอแล้วกันมันฝรั่งผมไม่เอาหรอกผมมีแล้ว ตัวนี้ล่ะ เฮ้ยสุดยอดเราจะไปทำประตูไปนรกได้แล้วโอเค ได้ไหม5บล็อกน่าจะใกล้ทำประตูไปนรกได้แล้วนะเนี่ย ไม่มีอะไรอันนี้ผมไม่แน่ใจในบ้านผมน่าจะมีแล้วนะผมว่า เฮ้ยต้นนี้สวยจังแถวบ้านผมมีปะเนี่ย เสียงอะไรกำลังว่ายน้ำอ่ะเหมือนจะเป็นเสียงซอมบี้ใต้น้ำนะครับ อ๋อ น่าจะเป็นไม้แบบเดียวกับที่บ้านนั่นแหละแต่ว่ามันเกิดแบบว่าคนละที่เฉยๆมีหมูป่า โอ้นี่เป็นเกาะขนาดใหญ่เลยครับทุกคนไม่ใช่เกาะเล็กนะเนี่ยอันนี้เป็นเกาะขนาดใหญ่เลยครับโอเคได้หมวกเหล็กแล้วก็ได้เหล็กเสบียงเพิ่มของเรามาเป็นเกาะขนาดใหญ่เลยครับทุกคน นี่เตาเผา ไม่มีอะไร อุ้ยบ้านหลังใหญ่หลังนี้ผมยังไม่ได้เข้า มีเครื่องปรุงยา ไม่มีอะไรที่ผิดแปลกมีแต่ที่ปรุงยาผมควรเอากลับไปด้วยไหมไม่รู้ว่าเอาไปแล้วกันจำได้ว่าเราเดินตรงอย่างเดียวในการมาจุดนี้นะเราพายเรือแบบตรงอย่างเดียวเลยผมควรพายเรือไปเก็บของก่อนไหมแอบกลัวว่าตัวเองจะตายเหมือนกันนะเนี่ยแต่ของมันยังไม่ค่อยมีอะไรมากผมไปสำรวจอีกสักหน่อยก็ได้เรือผมอยู่ตรงนี้โอเคต้องจำสัญลักษณ์ให้ได้ผมต้องจำให้ได้ว่าผมมาจากทางไหนเวลาผมกลับไปบ้านจะได้ไม่หลงมาออกสำรวจตอนกลางคืนเลยแล้วกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยว ซอมบี้ตัวนี้ถึกมากครับ มันถึกมาก แล้วถ้ามันตายเดี๋ยวมันจะมีโครงกระดูกออกมาอีก ไม่ออกเว้ย ทำไมผมได้ยินเสียงวิลเลเจอร์ร้อง skeleton มันยิงไกลมากเลย skeleton ผมต้องจัดการมัน เพราะว่ามันน่ารำคาญ และอันนั้น ไอปีศาจคลื่นเสียงนั่นมันปีศาจคลื่นเสียงผมไม่เคยจัดการมันได้เลยเพราะว่ามัน warp ได้ครับผมจะไม่ยุ่งกับมันแล้วกันมันก็อย่ามายุ่งกับผมนะ แถวนี้มีอะไรอีกอะเหมือนจะเป็นน้ำหรือเปล่าตรงนี้ใช่ตรงนี้เป็นน้ำเหมือนพระจันทร์กำลังจะตกแล้วครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแทนแล้วพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแทนแล้วครับทุกคนทรายเพียบเลยอะตรงนี้ปักทอดไว้กันลันผมกลัวหลงขอปักทอดไว้ก่อน โอเค บึ้ม รอพระอาทิตย์ขึ้นอย่างเดียวตอนนี้ โอ้ย โอเคผมรู้สึกได้ว่ามันไม่น่าจะมีแค่หมู่บ้าน villager นะครับตรงนี้มันน่าจะมีอย่างอื่นมากกว่าหมู่บ้าน villager อีกติดตรงที่มันเหมือนเป็นเกาะแบบย่อมเยาย่อมเยาไม่ใช่แบบเกาะใหญ่มากโอเคพระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่อยรู้สึกโล่งใจขึ้นมาหน่อยตรงนั้นก็จะเป็นอีกเกาะหนึ่งซึ่งเราข้ามไปได้ เพราะฉะนั้นผมจะข้ามไปครับ ไป ข้ามไปอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยว เอา เดี๋ยว โอเค โหปากทอดไว้เดี๋ยวเราหลงดอกไม้นี่คือดอกอะไรไม่รู้อะลองเก็บดูก่อนแล้วกันอะไรที่ไม่เคยเก็บผมเก็บไว้ให้หมดเลยเนื้อนี่ไม่ได้ใช้เสาไม่ได้ใช้สิ่งที่ผมคาดหวังผมอยากจะเจอพวกปราสาทใหญ่ๆผมคิดว่ามันอาจจะมีของดีๆก็ได้ถ้าผมได้เจอปราสาทนะแต่ตอนนี้ยังไม่มีวี่แววว่าผมจะได้เจอมันเลย โอเค เราออกมาจากบ้านก็ไกลพอสมควรนะเนี่ยจะกลับถูกไหมก็ไม่รู้ มีหมาว่ะผมมีกระดูกพอดีเลย มา หาพันธมิตรหน่อยแล้วกันไหนๆเราก็ออกมาไกลขนาดนี้ละ โอเค หาพันธมิตรหน่อย โอ้ยตัวนี้ได้ยากจัง ฮึบ โอเคติดละ พันธมิตรพันธมิตรกี่ตัวละกี่ตัวละ โอเค พันธมิตรหมาเรา4ตัวสุดยอดอุ้ยทุกคนผมเจอหมู่บ้าน villager อีกแล้วโหนี่มันเป็นเกาะแห่ง villager หรือเปล่าเกาะเดียวที่ผมเจอ2หมู่บ้านเลยนะไปสำรวจกันเดี๋ยวไปดูซิอยากได้แครอทอะมีต้นแครอทไหมแถวเนี้ยผมอยากได้แครอทมากเลยอะไม่น่าจะมีต้นแครอทนะว่าไง villager ใช้ถ่าน15แลก emerald 1เม็ดงั้นเหรอก็ถือว่าของดีใช้ได้ขโมยก่อน ขโมยชุดเกราะด้วยจริงๆเราควรจะมีแมวเหมือนกันนะไว้ป้องกัน creeper มี golem ตรงนี้โอเคฟักทองผมไม่ได้ใช้แล้วผมเก็บไว้กัน เฮ้ย เฮ้ย นี่มันปูเสฉวนเฮ้ยผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่า mod ที่ผมเล่นมา55วันนี่มันมีปูเสฉวนด้วย อุ้ยน้องปูน่ารักจังเลยลองดูซิว่าเราจะได้อะไรไปจัดการลูกพ่อ อุ้ยแข็งมาก จัดการมันลูกพ่ออุ้ยแล้วหมาผมตีแล้วติดสะท้อนด้วย หมาผมจะตายไหมเนี่ย ผมว่าหมาผมตายได้นะเนี่ย โอเค เราได้เปลือกของปูเสฉวนมาหมาผมตายได้เลยนะเนี่ยมันแบบมันสะท้อน damage ด้วยเรามีเนื้อซอมบี้ให้ลูกๆเรากินหน่อย โอเคแบ่งๆกันกินนะลูก อุ้ยโห emerald 17 ก้อนไม่มี emerald ไม่มี emerald อุ้ยสุดยอดเพชรเยี่ยมละเพชร3เม็ดแสดงว่าหมู่บ้านนี้ค่อนข้างมั่งมีเงินทองนะเนี่ยเป็น EP แห่งการสำรวจจริงๆว่ะ นี่ไงปลาโอเค ผมจะลองจับน้องแมวมาเลี้ยงดูนะแต่ถึงผมจับน้องแมวมาผมจะเอากลับบ้านหมดยังไงหมาตั้ง4ตัวแต่ไม่เป็นไรระหว่างการเดินทางเราก็อาจจะต้องพึ่งน้องแมวหน่อยมาเก็บมาเก็บมาถ้าเกิดว่าน้องแมวไม่ติดก็แสดงว่าโชคชะตาเขาคงไม่ได้อยู่กับเราเพราะฉะนั้นผมก็เอาปลามาแค่นี้ก็พอแล้วน้องแมวไปไหนแล้วผมเห็นน้องแมวอยู่แถวๆนี้เห็นแมวดำด้วยนะแถวเนี้ย เฮ้ย อุ้ยดินเหนียวเหรอแลก emerald เหรออันนี้ที่บ้านผมมีปะวะผมไม่แน่ใจว่าที่บ้านผมมีหรือเปล่าแต่เหมือนจะไม่มีเอาให้หมดอะไรที่บ้านไม่มีเอาให้หมดเดี๋ยวดูซิว่าแถวๆเกาะนี้มีอะไรให้เราสำรวจอีกไหมเหมือนจะเป็นแม่น้ำหมดเลยอะแถวนี้ปกคลุมไปด้วยแม่น้ำนะอุ้ยนี่ไงน้องแมว เราต้องย่องเราต้องย่องเราต้องย่องย่องไปหาน้องแมวค่อยๆจับมานี่สิเหมียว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 ไม่รอละเหมียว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  เหมียว ไอเหมียว อุ้ยติดเลย ทีเดียวติดเลยผมได้ตัวกัน creeper แล้วผมได้ตัวคอยกัน creeper แล้วทุกคนแล้วตอนนี้ผมว่าผมจะหลงทางผมได้ตัวไปป้องกัน creeper แล้วแต่เหมือนผมจะหลงทางแล้วตอนนี้ผมจำทางได้ไม่หมดอะหมู่บ้าน villager น่าจะอยู่ข้างหลังทางซ้ายปักทอดไว้ก่อนแล้วกัน ไม่ใช่ผมจะปักทอดได้ตัวไปกัน creeper แล้วอุ่นใจไหนดูซิรอบๆนี้มีอะไรอีกเป็นแม่น้ำครับแม่น้ำอีกไกลเลยอะโหไกลสุดลูกหูลูกตามากออกสำรวจยังไงก็ไม่หมดหรอกภายใน100วันเนี่ยมันกว้างขวางมากครับแถวนี้อันนี้เป็นแม่น้ำเล็กๆผมไม่รู้นะว่า biome นี่มันมีผลต่อการ spawn monster หรือเปล่าผมว่าคิดว่าน่าจะมีส่วนนะเพราะฉะนั้นคืนนี้ผมจะลองออกหาดู monster พวกผีปีศาจตอนกลางคืนดูเผื่อผมจะเจอพวก monster ใหม่ๆแล้วก็ drop ของใหม่ๆให้ผมได้ผมว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวเลยแหละเพราะฉะนั้นคืนนี้เราแคมป์กันที่เกาะนี้แล้วกันขั้นแรกเลยหาเสบียงก่อน ขอหาเสบียงก่อน โอ้ยมาดิมาดิมาดิ อุ้ยมาดิกัดมันกัดมันลูกพ่อกัดมัน โอ้ย Herobrine มาช่วยวัวอีก น้องหมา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  น้องหมามานี่น้องหมามานี่ออกมา อุ้ย ทุกคนเห็นปะ เมื่อกี้ผมตีแล้วมันมาช่วยวัวที่โดนสิงอ่ะไอ้พวกนี้นี่ผมเอาเนื้อให้ลูกๆผมกินก่อน กินซะลูกๆไปกันต่อไปเตรียมแคมป์กันไกลมืดแล้วด้วยนี่ไงหมู่บ้านวิลเลเจอร์เราเผาปลาแล้วกันนะ แถวนี้อู้แถวนี้ปลาเพียบเลยไปจับปลากัน ไหนปลา นี่ไงเพียบเลยตรงนี้ โอเค หาเสบียงไปเลี้ยงดูลูกๆผมแล้วก็ตัวผมด้วยไหนปลาสุกแล้วโอเคเลยเราต้องทิ้งของไม่จำเป็นออกไปบ้าง นี่พวกนี้ไม่จำเป็นทิ้งออกไปซะ ทำไมพวกวิลเลเจอร์มันมารวมตัวกันอยู่ตรงบ่อน้ำบ่อเนี้ยหรือว่าแต่ว่าหมู่บ้านนี้วิลเลเจอร์เยอะมากเลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัววิลเลเจอร์9ตัว บ่อน้ำมันมีอะไรเหรอ บ่อน้ำมีอะไรเหรอ นี่บ่อน้ำมันก็น่าจะเป็นบ่อน้ำธรรมดาปะ มันเป็นบ่อน้ำธรรมดาครับทำไมพวกวิลเลเจอร์ดูให้ความสนใจกับบ่อน้ำธรรมดาธรรมดาตรงนี้จังโอ้ใกล้มืดแล้วบรรยากาศตรงนี้สวยนะครับทุกคนเหมาะที่จะไปทำเป็นพวกหน้าปกคอมพิวเตอร์มากเลยเนี่ยสวยมากเลยดูดิบรรยากาศโดยรอบสวยมากๆผมละชอบชอบจริงๆ บรรยากาศของ Minecraft เนี่ยมันได้กลิ่นอายแห่งการผจญภัยดิตรงนี้ อ้าว อุ้ย ไอชั่วไอ Herobrine ไอคนชั่ว warp มาไม่ให้สุ้มไม่ให้เสียงสะดุ้งเลยอุตส่าห์เตรียมใจแล้วนะเมื่อกี้ว่ายังไงมันต้อง warp มาแน่ๆเลยมัน warp มาแถมไม่ให้สุ้มไม่ให้เสียงอีกต่างหากมาทุกคนเริ่มมืดแล้วครับเรามาดูกันว่า monster ที่นี่จะมีอะไรแตกต่างกับแถวบ้านเราหรือเปล่าตั้งตาตั้งใจรอเลยพร้อมกับลูกๆผมอีก4ตัวแล้วน้องแมวผมไปไหนแล้วอ๋อน้องแมวผมอยู่นี่ว่าไงลูกคอยกัน creeper ให้พ่อด้วยนะ แล้วมี villager มาเล่นน้ำอะไรตอนกลางคืนเนี่ยขึ้นไปนอนได้แล้วเพื่อนนายไม่กลัวเหรอตอนกลางคืนมันอันตรายนะรอดูกันเลยตั้งไว้นี่แล้วกันเริ่มมี monster spawn แล้วครับทุกคนไหนดูสิมี Enderman ซึ่งเป็น Enderman ปกติที่เราไม่ได้เจอมานานมากๆแล้วมีอะไรอีกมีซอมบี้ทั่วๆไปซอมบี้ทั่วๆไปซึ่งไม่ใส่ใจมันหรอกผมพยายามมองหา monster ใหม่ๆไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่า จัดการไอตัวนี้ก่อนก็ได้เล่นมันลูกน่าจะไม่มีหรือเปล่า มีกวางมีวิญญาณเด็กมีอะไรอีกป้าแถวเนี้ยไม่ค่อยมีอะไรน่ากลัวเลยแถวเนี้ย เอ๊ะ เหมือนเป็นทางลงถ้ำเลย อุ้ย ถ้ำเหรอ ไม่ใช่ถ้ำเป็นแค่หลุมโง่ๆหลุมหนึ่ง มีเหล็กอยู่ตรงนี้ด้วย เอาเหล็กหน่อยกันแล้วกัน มีถ่าน สักนิดสักหน่อย ไปขึ้นกันไม่น่ามีอะไรให้ตื่นเต้นไอ้เกาะเนี่ย โอ๊ย ไปไหน ไปไหน ไปไหนจะไปไหน creeper แมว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  กลัวแมวกลัวแมวตัวอะไรอะไร enchant อยู่ตรงนู้นอะโครงกระดูก อะไร creeper อะไร ตัวอะไรอะ อุ๊ย เล่นมันลูกเล่นมัน มี skeleton ถือธนู enchant วับจุก เฮ้ยแมงมุม นี่ไงผมเจอแล้วอุ้ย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 มันปล่อยใหญ่ได้ เดี๋ยว ตัวมันเล็กมากครับผมมองไม่เห็น 2-3 ตัว โห ได้เจอสิ่งแปลกๆสมใจละ ตัวมันเล็กซะจนมองแทบไม่เห็นเลยอ่ะ นี่ แถวบ้านผมไม่มีนั่นนะไอแมงมุมตัวน้อยๆอย่างนั้นนะแสดงว่าทฤษฎีที่ผมคิดเนี่ยมันถูกต้องครับตามไบโอมต่างๆก็จะมีพวก monster แปลกๆเอายิงหมาผมอีกยิงหมาเหรอยิงหมาเหรอไปไหนยิงหมาเหรอน้องยิงหมาพี่เหรอ น้องยิงหมาพี่เหรอเมื่อกี้ผมเห็นอะไรตัวใหญ่ๆนะผมเห็นอะไรใหญ่ๆอยู่แถวๆเนี่ย นี่ไงเฮ้ยว่าไงเพื่อนไม่ได้เจอกันนานผมว่าผมคงต้องล่อมันไปหาผมว่าผมเอ้ยเดี๋ยวนะ มันไม่น่าจะทำอะไรผมได้ปะ ถ้าเราอยู่ตรงต้นไม้ เราอยู่ต้นไม้อย่างนี้มันทำอะไรผมไม่ได้ กัดมันลูก กัดมันลูก ผมตีไม่ได้ผมกลัวโดนลูกผม
นี่ไงโดนลูกอีก เออ เออเออ มันจะตายผมอะไรกันกัดมันลูกเออ กัดมันลูกกัดมัน เออเออเออ
ตายยากตายเย็นเนาะ นี่ โอเค ตายสักทีเราทิ้งธนูแล้วกัน กับ ผมได้ยินเหมือนไอตัวผี เนี่ยนี่ไงว่าแล้วว่าได้ยินมันต้องมีว่าแล้วมันต้องมี ขอหน่อยแล้วกันเนื้อหมูเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิ่งเร็วด้วย วิ่งเร็วด้วยวิ่งเร็วด้วย จูก่อนจูก่อนจูก่อน จูก่อนจูก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันใกล้ผมเรื่อยๆเลย อุ้ย เฮ้ย ติด โอ้ ตายพอดี อุ้ยผม เหมือนผมได้อะไรมา Dark Metal Upgrade งั้นเหรอใช่เอาไว้ย้อมสีชุดเกราะหรือเปล่าเอ่ยอาจจะใช่ก็ได้นะอันนี้ผมไม่รู้นะครับมาเอาเนื้อซอมบี้ให้ลูกๆผมก่อนเลื่อนลดกันไปเยอะพอสมควร Dark Metal Upgrade โอเค มาไม่ให้ซุ่มไม่ให้เสียงนะ ไอ้พวกเนี้ย Herobrine อีกแก โอ้ดอกขวานสวยดิสวยดีดอกขวานงี้ ผมทิ้งอะไรดีทิ้งไข่ Herobrine ชอบมองหน้านะ ไปไหนไปไหน เรา จัดการกวางหน่อยแล้วกันอุ๊ยทำไมมันเร็วจัง เกือบแล้วก็สำหรับเกาะนี้น่าจะไม่มีอะไรมากผมว่าเราควรไปสำรวจด้านหน้าต่อไหมแบบไปไกลกว่าเดิมอีกสักหน่อยน่าจะดีเนาะเอาอะไรทิ้งดีของเยอะซะเหลือเกินทิ้งหินก่อนแล้วกันป้อนข้าวลูกๆผมก่อนถ้าเราขี่เรือไปอีกเราต้อง ลากลูกๆไปด้วย ปิดลาวาก่อน โอเค แล้วกลับไปที่หมู่บ้านวิลเลเจอร์ก่อนดีกว่า ผมว่าผมอาจจะต้องขี่เรือกลับไปเอาของไปเก็บก่อนนะ ผมอยากเก็บ obsidian แล้วก็อยากเก็บเนี่ยตัวอัปเกรดนะครับ แล้วก็เพชรด้วย ผมกลัวว่าถ้าผมไปไกลกว่านี้แล้วผมจะตุย แล้วก็ผมมีน้องหมากับน้องแมวอีก ข้าว 20 อันก็ใช้ได้นี่ ว่าแต่ที่นี่มันปลูกมันแก้วด้วยเหรอทำไมมันมีมันแก้ว ผมว่าผมไปกลับบ้านก่อนดีกว่า กลับบ้านไปเก็บข้าวเก็บของ แต่ผมอาจจะต้องล่ำลาลูกๆผมไว้ตรงนี้ ลูกๆผมไม่น่าจะว้าตามผมมาได้หมดแน่ๆเลยโอเคครับทุกคนก็สำหรับ EP นี้ผมขอพอดไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน หลังจากนี้ผมก็คงต้องใช้เวลาในการกลับบ้านนะในการพายเรือกลับบ้านเพื่อเอาไปเก็บของแล้วก็ใน EP หน้าผมยังไม่รู้ว่าผมจะมาทำอะไรสำหรับ EP นี้ผมพาทุกคนมาสำรวจให้มันไกลบ้าน จริงๆมันมีอีกฟากหนึ่งก็คือฝั่งตรงข้ามบ้านผมที่ผมยังไม่ได้ไปสำรวจนะครับอันนี้ผมลองแบบพายเรือมาเรื่อยๆผมว่าถ้าเรายิ่งไปไกลเนี่ยมันยิ่งจะเจออะไรที่แปลกกว่านี้แน่ๆเลยแต่สำหรับ EP นี้ก็ต้องขอจากกันไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ใน EP 24 ครับแล้วก็ใกล้ครบ100 วันแล้วช่วยกันกดไลค์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำ EP ต่อๆไปด้วยนะครับโดยการกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำ EP ต่อๆไปนะครับฝากทุกคนช่วยกันกระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะครับว่ายกลับไปตั้งหลักที่หมู่บ้านวิลเลเจอร์ก่อนแล้วเราก็จะค่อยหยุดคลิปกันผมมาอัดคลิปหน้าผมก็คงต้องสตาร์ทจากตรงนั้นเดี๋ยวผมจะจำทางกลับบ้านไม่ได้ไง นี่เจอไฟแล้ว ทีนี้เราก็พายเรือกลับไป เป็นแนวตรงแล้วก็จะถึงบ้านเรา เรือที่ผมจอดไว้มันยังอยู่หรือเปล่าผมจอดเรือไว้ตรงเนี้ยอ๋อนี่ไงเรือยังอยู่โอเคครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ติดตามกันมาถึง EP นี้ก็ต้องจากกันไปละเจอกันใหม่ใน part หน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ